ความจริงในภาพรวมที่แบบพี่พูดทุกครั้งเลยอะคือเรื่องแบบมันจะมีใครเป็นแบบเทพเจ้าที่ไม่มีทางพลาดเลย ตัวเราอยู่ในสื่อเราต้องพูดอะไรที่มันพลาดออกไปบ้างอะเพียงแต่ว่าพลาดแล้วไงต่อ ถ้าทัศนคติเปลี่ยนเยอะมากครับ ถ้าเราย้อนไปดูคอนเทนต์เทพลีลาสมัยก่อน เรายังเอาผู้ชายมาใส่ชุดผู้หญิง แล้วมาเล่นตลกอยู่เลย เรายังบูลลี่กันอยู่เลย แต่ปัจจุบันเราพูดเรื่องการเหมารวมเพศ เราพูดเรื่อง LGBTQ เราพูดเรื่องเซ็กส์ แนวคิดถ้าเกิดว่าคนดูมานานแล้ว มันเปลี่ยนเยอะ เปลี่ยนเยอะมากๆเลย เหมือนเราจะเรียกเพื่อน เราเรียกเพื่อนว่าสมมติเพื่อนเราตัวใหญ่หน่อยเราเรียกว่าไอ้อ้วน ส่วนมันเรียกเรา มันเห็นเราผิวคล้ำเรียกเราไอ้ดำเราเรียกกันเอง คนอื่นจะมาเดือดร้อนทำไม แต่ก่อนมีแนวคิดนี้นะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดือดร้อนทำไมวะ จนมันเริ่มตกผลึก เราเข้าใจว่าเดือดร้อนเลยว่ามึงทำสื่ออยู่ มึงเรียกเพื่อน แบบนี้ออกสื่อดิ เด็กมันก็เห็นว่า ตลกดีว่ะ เฮ้ยแม่งล้อกันอย่างนี้ตลกดีว่ะทำได้ เขาเอาเป็นแบบอย่าง เพราะนั้นเทพลีลาก็เลยมี ฟิลเตอร์เหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ คอนเทนต์ที่เราทำเราก็จะค่อนข้างระวังอย่างหนึ่งเลยคือเราไม่อยากจะไปทำร้ายสังคมไม่ว่าจะแง่มุมไหนก็ตามอ่ะ ถึงบางคอนเทนต์มันจะไม่มีสาระอะไรเลยอ่ะ เราก็อยากจะ สร้างรอยยิ้มอย่างเดียว แต่ว่ามันไม่ toxic อ่ะมันไม่ได้ไป สร้างความเลวร้ายให้กับสังคมอะครับซึ่งสังคมแม่งเลวร้ายอยู่แล้วตอนนี้ เราไม่อยากเป็นส่วนหนึ่ง แต่ประเด็นมันอยู่ตรงจุดที่เราไม่อยากให้มันแพร่ออกไป อย่างพวกเรื่อง ทัศนคติ ไม่ดีไม่ดีอะไรที่มัน toxic อะไรที่เขาดูแล้วเขารู้สึกแย่กับคำพูดเราหรือการกระทำของเรา อันนี้คือสิ่งที่เรากลัวมากกว่า ตอนเราเริ่มทำใหม่ๆอ่ะเราฝืนเหมือนกัน ฝืนไม่ให้เล่นมุกที่แบบเป็นกระเทยเป็นเล่นเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นคนที่อายุเยอะแล้วอ่ะในยุคเราที่เราตอนเท่าน้องๆหรือน้องๆคนดูอ่ะ นี่คือมุกทั่วไปที่เห็นตามสื่อตามทีวีเลย เราใส่ชุดผู้หญิงแล้วเล่นเป็นกระเทย อะไรเงี้ย ซึ่งมันมีชุดความรู้ใหม่ เราได้มาจากน้องคนนึงเลยอะที่เขาพูดเรื่องนี้ สมมติพี่ลองคิดดูถ้าพี่เป็นกระเทย พี่อยากใส่ชุดใส่กระโปรงใส่อะไรสวยงามที่เราใส่แล้วเรามั่นใจ ในขณะที่มีผู้ชายกลุ่มนึงใส่แบบเนี้ยแล้วเล่นตลกแล้วล้อเลียนเราอ่ะพี่จะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เรากลัวที่เราจะพลาดแล้วส่งต่อไปให้คนดูแบบผิดๆแล้วก็ไม่อยากให้เกิดซึ่งมันจะเกิดนะน้อง มันจะเกิดอีก เพราะว่า เราก็มนุษย์นะหมายถึงว่าถ้าเราพลาดเพียงแต่ว่าเราพร้อมที่จะรับฟังแล้วแก้ไขมันเท่านั้นเองอยากให้ทุกคนแบบ ถ้าเราพลาดก็แค่มาสอนเรานะเราพร้อมเรียนรู้นะ จริงๆ อยากให้ยูทูบเบอร์ทุกๆ คนก็ลองฟังเสียงคนดูฟังเสียงคนที่ชม แล้วเวลาเขาติชมเราเข้ามา หลาย ๆ ครั้งมันสร้าง mindset สร้างชุดความรู้ใหม่ ๆ ให้เราได้ แล้วมันดีกับสังคมดีกับตัวเราด้วย ดีกับคนอื่นด้วย ดีกับสื่อที่เรากำลังผลิตอยู่ด้วย เราสนุกได้นะเราตลกได้โดยที่ไม่ต้องทำร้ายสังคมอะ